สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ หลังจากที่เมื่อวานแม่วานะคะ ได้ทดลองเอาน้องเดียวออกมาจากกรงนะคะ เพื่อลองทดลองนะคะว่าถ้าเขาออกมาอยู่นอกกรงแล้ว เขาจะมีปฏิกิริยากับเพื่อนๆอย่างไรบ้างนะคะ ผลก็คือน้องเดียวมีการปรับตัวดีขึ้น แต่ก็มีเพื่อนๆนะคะ บางตัวที่เขาไม่ชอบน้องเดียวนะคะ ตั้งแต่น้องเดียวเขาอยู่ในกรงแล้ว ก็จะชอบไปนั่งเฝ้าอยู่หน้ากรง แล้วก็ไปแย่ แล้วก็ล้วงมือเข้าไปนะคะ เข้าไปในกรง แล้วก็ไปแย่ตีตีตี แล้วก็มีขู่นะคะ ทีนี้แม่วาเอาออกมากับเพื่อนๆก็มองดูเข้ากันได้ดีนะคะ ก็มีอยู่ตัวเดียวนี่นะคะ คู่ปรับเขาน้องก้าวนะคะ แม่วาก็ไม่กล้าไปทำอะไรเลยนะคะ ไม่กล้าไปไหนเลย ก็ได้แต่อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆ เพราะว่ากลัวเขาเจอกันแล้วก็จะสวบกันนะคะ ก็เดินเดินเดิน อยู่กับเพื่อนๆกลุ่มนี้ พอแม่วาเผลอแป๊บเดียวนะคะ น้องก้าวเขาเห็นรีบวิ่งกระโจนไปนะคะ แล้วแม่วาก็ต้องรีบไปห้าม สรุปแล้วเมื่อวานแม่วาโดนสวบไปสองเขี้ยวเลยนะคะ เมื่อวานโดนไปสองเขี้ยวเลย ก็เลยต้องเอาน้องเดียวกลับไปไว้ในกรงอย่างเดิมนะคะ นี่ก็นี่นะคะ ฝีมือน้องก้าวก็มานอนสลบสลายอยู่กับปีใหม่นี่นะคะ พ่อแมวกับแม่หมา น้องก้าวนี่เขานิสัยจะไม่เอาใครเลยนะคะ จะไม่เอาใครเลย ก็ชอบมานอนเฝ้าน้องปีใหม่นะคะ ไม่มีแมวตัวไหนนะคะ ที่จะเข้าใกล้น้องปีใหม่ได้ นอกจากน้องก้าวตัวเดียวนะคะ คือเวลาเขานอนเขาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้ มานอนข้างๆน้องปีใหม่ทุกวันทุกคืนเลยนะคะ พ่อแมวแม่หมากับลูกนะคะ ลูกก็ตอนนี้ก็เดินเก่งเหลือเกินนะคะ จับไม่ไหว จับมาแป๊บเดียวก็เดินหนีนะคะ คงจะรำคาญแม่ใหม่ แม่ใหม่เขาชอบซ้อมนะคะ เดี๋ยวนี้ ชอบแบบเคลียร์นะคะ เคลียร์เป็นลูกฟุตบอลนะคะ ที่เขาเคลียร์นี่คือเขาจะกระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ให้ลูกเขานะคะ ทีนี้ลูกเขาก็เหมือนแบบปุกลุกปุกลุกนะคะ เวลาโดนแม่เคลียร์ทีก็ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ไปหานมแม่ใหม่แล้วนะคะ เจ้าตัวเล็ก เดินทั่วบ้านนะคะ โห ดื้อนะคะ เริ่มดื้อแล้ว ความดื้อเริ่มฉายแววแล้ว เดินบอกแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกๆท่านไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าพระพี่เลี้ยงทั้งสอง พี่มีขวัญ แล้วก็พี่ดวงใจ ทำไมไม่ไปเลี้ยงน้องเลย ก็มัวแต่มาเลี้ยงทารกหน้าแก่นะคะ ทารกหน้าแก่ อืม มัวแต่มาเลี้ยงทารกหน้าแก่ แม่วาเรียกเท่าไหร่ให้ไปช่วยเลี้ยงน้องตัวเล็กๆ ไม่เอาเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ดื้อ ดื้อมากเลย ทั้งมีขวัญแล้วก็น้องดวงใจ พากันมาเลี้ยงน้อง น้อง น้อง น้องทารกหน้าแก่นะคะ ติดเล่นนะคะ ติดเล่นตอนนี้ติดเล่นหนักมาก แม่วาเรียกแม่วาใช้ไม่สนใจ น้องดวงใจกับน้องมีขวัญนี่คือเขาเป็นแมวค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจนะคะ เราไปบังคับเขาไม่ได้ แม่วาก็ต้องปล่อยนะคะ เขาอยากเล่นก็ให้เขาเล่นไป เอ็นดูน้องนะคะ ช่วยกันเลี้ยงน้อง ซ้อมมาตั้งนานนะคะ ซ้อมมาตั้งนาน ให้มาเลี้ยงน้องตัวเล็ก เปล่าเลย เลี้ยงได้วันเดียวนะคะ น้องดวงใจ ไม่เอาเลย ปล่อยให้แม่วาเลี้ยงอยู่คนเดียวนะคะ เมื่อก่อนนี้ยังชอบนะคะ ชอบน้องๆมารุ่นไหนรุ่นไหนดวงใจก็ชอบมาเลี้ยงให้ ตั้งแต่จับไปทำหมันนะคะ น้องมีขวัญแล้วก็น้องดวงใจ นิสัยเปลี่ยนไปเลยนะคะ ตอนนี้ยิ่งสันโดษแล้วก็ดื้อนะคะ ดื้อ เล่นนี่ความดื้อความมึนเยอะมาก เอ็นดูเขารักกันนะคะ ดูเด็กๆเขารักกันช่วยกันเลี้ยงน้อง น้องก็ฟินนะคะ เด็กดำนะคะ น้องกุมภา น้องวันใหม่ พี่ก็แต่งตัว น้องก็ฟิน ไอ้ ไอ้ทารกที่แม่วาอยากจะให้เลี้ยงไม่เลี้ยง ไอ้ที่เก่งแล้วโตแล้วอยากจะเลี้ยงนะคะ พาพี่เลี้ยงนี้เอาใจยากนะคะ มาดูน้องปีใหม่กับลูกนะคะ ลูกก็เที่ยวอยากจะเดินมาหา ไอ้แม่ก็เล่นแรงนะคะ หยอกแรง เขี่ยก็เขี่ยแรงเกิน คิดว่าลูกเป็นลูกฟุตบอล เขี่ยทีกลิ้งคลุกลุกเลยนะคะ ดูนะคะ เขาจะพยายามให้ลูกเขาหงายท้อง แล้วเขาก็จะกระตุ้นอื้อกระตุ้นฉี่ให้ลูกเขา แต่ทำเบาๆไม่เป็นนะคะ ทำที ลูกหงายท้องหงายไส้หมดเลยนะคะ หัวสั่นหัวคอนหมดเลย งัดลูกทีนี่ยังกับงัดลูกฟุตบอลนะคะ ลูกก็อึดทนเหลือเกิน <laughs> ก็พยายามนะคะ ลูกก็จะหนี ไอ้แม่ก็เคลียร์อยู่นั่นนะคะ ก็จะทำความสะอาดให้ลูก รักจริงๆเลยนะคะ รักมากมายก่ายกองเลย ลูกน้อยหอยสังของเขา ให้ลูกเดินไปหาเมื่อไหร่ก็จะต้องเลียทำความสะอาดให้ลูก ลูกก็ไม่รู้จะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เพิ่งจะฉี่ไป เพิ่งจะกระตุ้นไป ลูกเดินมาหาก็จะกระตุ้นอีกแล้ว ลูกมันจะมาปวดอะไรบ่อยๆนะคะ แม่วาก็ยังเอ็ดอยู่ เจอลูกทีไรก็จะเลียจะให้ลูกอึลูกฉี่นะคะ แม่นี่ก็เกินไป ลูกรำคาญนะคะ บางทีเขาแม่วาเอาไปให้เขาเนี่ยค่ะ เขาก็เดินหนี รำคาญแม่ใหม่เขา โอ้ เดินหนีไปหนีมาไปเจอพ่อแมว เดินหนีหลบนะคะ รำคาญทั้งคู่ น่ารำคาญ เดินไปเดินมา เดินมาใหม่ แม่ก็จับเคลียร์อีก อืม อืม เคลียร์ เคลียร์เป็นลูกฟุตบอลเลยนะคะ ลูกก็พยายามรำคาญนะคะ เดินหนี ไปหานมแม่ดีกว่า หาเจอไหมอ่ะ ดมดมหาไม่เจอ รำคาญนะคะ พยายามจะรำ รำคาญ พยายามจะเดินหนีแม่ใหม่เขา ชอบเซาซีนะคะ นะ นะ จะเคลียร์อีกแล้ว เคลียร์อีกแล้ว งัดอีกแล้ว งัด เดินหนีไปเล่นกับน้องๆดีกว่านะคะ วันนี้ มิ้วน้อย น้องใบเงิน น้องใบทอง ฟันขึ้นเต็มปากแล้วนะคะ เช้ามาแม่วาก็ใจไม่ดีเลยนะคะ เช้านี้น้องใบเงินเขาไม่ยอมกินนมนะคะ คงจะเจ็บฟัน ฟันขึ้นเต็มปากเลย ก็ได้แต่ไล่งับนิ้วแม่วานะคะ แล้วเขาก็เน้น เน้น เน้นนะคะ ให้กินนมก็ไม่ค่อยกินนะคะ เมื่อวา แม่วาก็เลยเอายานะคะ ป้อนไปนิดนึงก็เริ่มดีขึ้นนะคะ เช้ามานี้ตัวลุมๆแม่วาก็ใจไม่ดี ป้อนนมก็ไม่กิน โอ้ เครียดเลยนะคะ เครียดเลย แม่วาก็พยายามนั่งเฝ้าเลยนะคะ ประคบประหงม เอายาให้กินแล้วก็คอยลูบเขา ก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ ก็เลยเอาน้องออกมา นั่งคลายเครียดนะคะ นั่งคลายเครียดให้เขาเล่นข้างนอก เพราะว่าจะให้เขานอน เยอะเกินเดี๋ยวก็นอนซมนะคะ มีสั่นๆนะคะ แต่ว่าก็ดีขึ้นนะคะ เริ่ม เริ่มกินนมแล้ว ตอน ตอนเช้าก็เช้ามืดนี่ไม่กินเลยนะคะ แล้วตัวรุมๆ แม่วาก็ใจไม่ดีนะคะ ค่อยๆเช็ดตัวให้เขา แล้วก็ป้อนยาให้เขา ฟันขึ้นเต็มปากเลยนะคะ ทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะคะ ขึ้นเร็วมากเลย ยัง เพิ่งจะครึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ของ อาหมวยนี่เพิ่งจะขึ้นข้างบน แต่น้องแมวนี่เขาขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง ก็เอาออกมาจากตะกร้านะคะ ให้เขาได้เล่น ได้เดินเล่นนะคะ อาหมวยนี่พอเขาเริ่มไม่เจ็บฟันแล้วก็เริ่ม เล่นนะคะ เล่นดุกดิกดุกดิกสงสารแต่ก็น้อง มิ้วน้อยของเรานะคะ มิ้วน้อย ตอนนี้ก็กำลังโอ้ยเจ็บฟัน เจ็บฟันอยู่ฟันแหลมแล้วนะคะ ขึ้นมาเยอะแล้ว พอเล่นเสร็จแล้วนะคะ แม่วาก็ ป้อนนมนะคะ ป้อนนมอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาให้น้องนอนนะคะ พักผ่อน เอ็นดูนะคะ เอ็นดูท่านอนเขา ก็คงจะฤทธิ์ยาด้วยนะคะ แล้วก็คงจะ เพลียด้วย เพราะว่าเขาตื่นตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ไม่ค่อยได้นอน หลับๆตื่นๆเขา คงจะเจ็บนะคะ เจ็บฟัน คันฟันนะคะ แม่ว่าป้อนยาไปแล้วก็คงจะด้วยฤทธิ์ยาด้วยฤทธิ์ง่วงด้วยนะคะ นอนหมดสภาพเลย สุดท้ายคลิปนี้นะคะ แม่วาก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เมตตาส่งนมแพะมาให้กับมิ้วน้อยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณที่เมตตาเด็กๆทั้งสามนะคะ ที่ให้มีนมแพะได้กินกัน ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ทุกๆท่านไม่เคยทอดทิ้งกันนะคะ ช่วยกัน support ดูแล เด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา แม่วาก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนนะคะ ก็นอกจากนำความน่ารักตะมุตะมิของเด็กๆที่ทุกๆท่านเมตตา นำความน่ารักมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันในแต่ละมื้อแต่ละวันนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านทำสิ่งใดก็ ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปไหนก็ขอให้ทุกๆท่านปลอดภัยทั้งไปและกลับ ไม่เจ็บไม่จนทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกๆการรับชมคลิปทุกๆการติดตามแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ